สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานสถานะโทรมาตรกรมชลประทานประจำวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ดิฉันจามีกรตั้งสมคิดค่ะ
และกับผมวิรศักดิ์อุปราครับ
ค่ะ เริ่มเริ่มด้วยการรายงานสถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคกลางและภาคเหนือก่อนนะคะ โทรมาตรลุ่มน้ำเจ้าพระยาและโทรมาตรลุ่มน้ำปิงตอนบนขณะนี้ปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำวัง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำยม สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำสแกกรัง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำวังทอง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และโทรมาตรลุ่มน้ำกก สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ต่อไปเป็นการรายงานสถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และลุ่มน้ำภาคตะวันออกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำลำปาว สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โทรมาตรลุ่มน้ำมูล สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โทรมาตรลุ่มน้ำชี สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของลุ่มน้ำภาคตะวันออกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำปราจีนบางปะกง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โทรมาตรลุ่มน้ำจันทบุรี สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปเป็นรายงานระบบโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันตกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำท่าจีน สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โทรมาตรลุ่มน้ำแม่กลอง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำท่าตะเภา สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โทรมาตรลุ่มน้ำนครศรีธรรมราช สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โทรมาตรลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โทรมาตรลุ่มน้ำอู่ตะเภา สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ และโทรมาตรลุ่มน้ำปราณบุรี สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ สรุปการรายงานสถานะโทรมาตรประจำวันนี้นะคะ สถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคเหนือและภาคกลาง มีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะ แต่ไม่มีสถานีใดอยู่ระดับเตือน และสถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ลุ่มน้ำภาคตะวันออกนะคะ วันนี้การตรวจวัดระดับน้ำอยู่ระดับปกติค่ะ ไม่มีสถานีใดอยู่ระดับเตือนค่ะ
สถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันตกและภาคใต้ วันนี้การตรวจวัดระดับน้ำยังอยู่ในระดับปกติครับ มีฝนตกในบางพื้นที่ แต่ไม่มีสถานีใดอยู่ระดับเตือนครับ ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานสถานะโทรมาตรประจำวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่ครั้งหน้า ผมและพี่พิธีกรอีกท่าน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ